สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้กลับมาพบอีกครั้งนะครับกับผมผู้ดำเนินรายการนะครับอาจารย์ดรอิศราคงมีอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เรื่องราวของคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากท่านผู้ฟังค่อนข้างมากมายนะครับ พอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อผี และวิญญาณ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับเราเรียก ลักษณะแบบนี้ว่าเป็นแนว horror นะครับหรือแนวสยองขวัญนั่นเอง วันนี้ ผมจะมา พูดถึงในแนว action กันบ้างนะครับหรือ มีเรื่องของการต่อสู้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นต่อสู้ที่เป็นคิวบูอะไรนะครับเป็นเรื่องของเอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของ violence และ บูลลี่นะที่เรา เพิ่งเห็นไปนะครับใน รายการ ประกาศรางวัล ออสการ์ ที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์นะตอนเช้าๆนะครับถ้าใครลุ้นเกี่ยวกับภาพยนตร์อยู่ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่มาของ ชื่อ ตอนใน อี พี นี้ก็คือเรื่องของ Bully และ Violence นะครับแต่เราคงไม่ไปวิเคราะห์เหตุการณ์ว่าเหตุใด อย่างที่ทราบนะครับวิลสมิธถึงไป ทำร้ายคริสร็อกนะครับเท่าที่เราทราบคร่าวๆแล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับแทบจะขึ้นฟีดหน้า Facebook หรือตามสื่อต่างๆหรือตามโซเชียลเน็ตเวิร์ก มากมายนะครับเต็มไปด้วยหลากหลายเหตุผลนะครับก็ ท่านผู้ฟังคงทราบแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือในส่วนของ เอ่อ ว่าทำไมมันถึงมีการบูลลี่และทำไมมันถึง violence นะครับบูลลี่เนี่ยถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมัน มันเป็นคำที่แปลค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเราก็เรียกทับศัพท์ไปเนาะ แต่ว่า violence เนี่ยนะครับก็คือเป็นความรุนแรง นะครับที่ เกิดจากการใช้กำลัง นะ พูดถึงนิดนึงนะครับก็มันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ ที่ผมจากประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอเนี่ยหลากหลายมากนะครับเนื่องจากก็หากคุณเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะคุณก็โดยเฉพาะจะไปทางแถบยุโรปหรือไปทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่แถบของคน เอเชียด้วยกันเองเนี่ยนะครับมัน มันก็จะเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าบูลลี่เนี่ยค่อนข้างค่อนข้าง ไม่ถึงกับมากนะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันก็มันก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ผมผมไม่มั่นใจแล้วเพราะว่ามันมีการรณรงค์ในเรื่องของการที่เราจะแอนตี้พวกบูลลี่อะไรมากมายมากขึ้นนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ นะ ถ้าพูดถึงเนี่ยไม่จากอดีตที่ไม่นานตอนที่ผมไปเรียนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ ในแถบ เมืองที่ผมไปเนี่ยก็ขึ้นชื่อลือชานะครับว่าค่อนข้างที่จะเหยียด นะครับการเหยียดชนชาติหรือชาติพันธุ์เนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษว่า racism racism นะครับ ก็ ในเมืองที่ผมไปอยู่ไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าฟังใน อี พี ผ่านมาท่านก็จะรู้ว่าผมอยู่เมืองไหน ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเขาไม่ค่อยยอมรับชาวต่างชาติเท่าไหร่นะครับ เวลาที่ ฝรั่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับในเมืองนั้นเนี่ยเขา ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีนะครับมันก็ปะปนกันไปเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเซนซิทีฟอะไรมากมาย เขาก็จะเวลาเขาเมาถ้าเกิดของเขาขึ้นเนี่ยเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็จะ ในฐานะที่เป็นคนเอเชียเนี่ยนะครับมัน มันเหมือนเป็นที่ระบายอารมณ์เขาอะนะเขาก็จะกลั่นแกล้งเราจากเล็กๆน้อยๆนะครับเขาก็จะเช่นพูดจาให้เราดูให้เราดูโง่ เช่นมาพูดเร็วๆแล้วก็ถามเราว่า Hey you know where is Hogwarts อะไรเงี้ยนะซึ่งซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วนะ Hogwarts นะครับถ้าเกิดใครอ่าน Harry Potter ก็มันก็เป็น มันก็เป็นสถานที่สมมุติใช่ไหม เออแล้ว แล้วปรากฏว่าอะไรอ่ะก็ ก็อันนี้คือกวนแล้วนะเริ่มเริ่มเริ่มบูลลี่แล้วนะครับ ก็ถ้าเราสวนไปหรือถ้าเราตอบไปแบบอุ่นอธิบายนู่นนี่เขาไม่ได้อยากจะรู้อะไรจริงๆจังๆนะครับเขาแค่จะแกล้งเรานะครับบางคนก็ตอบจริงจังไปนะเข้าใจว่าฝรั่งเนี่ยเป็นมิตร แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะ สำหรับผมก็ก็ก็ไม่ตอบอะไรนะครับหรืออาจจะ แบบพูดอะไรสวนไปที่แบบว่าแบบ do you think uh, we are stupid อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เออคุณคิดว่าเราโง่เหรอ อย่างนั้นก็ได้นะครับเขาก็จะเดินจากไปเพราะว่าพวกนี้นะส่วนใหญ่จะมีจิตใจที่ค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้วแต่เห็นเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็น ชนชาติชาติพันธุ์ที่ ขึ้นชื่อลือชาไม่ค่อยสู้คนอะไรประมาณนั้นในในความคิดของเขานะเขาก็เลยทำกับเราเหมือนเป็นผู้อ่อนแอ บางครั้งที่ผมเจอในเวลาเขาเมาวิ่งจะมาต่อยเลยนะแต่บางทีขาเขาขวิดกันก่อนนะครับ ขาขวิดก็คือล้มลงไปก่อนที่จะมาต่อยผมนะ เออก็ เพราะเมาเกินไปนะเวลาคนเมาแล้วก็เอ่อใช้คำว่าอะไรครับ he's drunk นะครับก็คือเขาเมา เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยง พวกคนเหล่านี้ให้ดีเพราะว่า เราเนี่ยถูกมองว่าเป็น ชาติพันธุ์หรือ อะไรที่อ่อนแออะไรเงี้ยเขาจะข่มเรานะ คราวนี้ มันทำให้ผมนึกถึงนิดนึงนะย้อนอดีตอีกแล้วนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเนื่องจากว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนนะเราก็ผมก็พาท่านผู้ฟังเนี่ยไป ฟังเรื่องราว ต่างประเทศนะ กันบ้างนะอาจจะย้อนอดีตไปยุค เก้าสิบ นิดนึงผมเป็นคนยุค เก้าสิบ ผมไปเรียนที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับถ้าฟังใน อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านๆมาเนี่ยผมไปเรียนมัธยมที่นั่นแน่นอนนะครับเมืองที่ผมไปอยู่เนี่ย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเมืองที่พูดง่ายๆนะครับเป็นคนขาวล้วนๆเลยนะครับการที่ผมโผล่ไปแล้วเป็นคนผิวเหลืองเนี่ย เป็นเรื่องที่แบบเขาเขาเป็นเรื่องที่แบบ ดึงดูดสายตามากนะไม่ใช่ในทางที่ ที่ดีเท่าไหร่ด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ในในตอนนั้นเนี่ยโลกมันยังไม่ค่อยเปิดมากนะเพราะยังไม่มีอินเทอร์เน็ต เขาก็เขาก็บางคนก็ treat เราดีนะครับบางคนก็ treat เราไม่ดีนะครับ เขาก็ มากมายหลากหลายที่ผมจะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นการล้อเลียนมั่ง เช่น ที่เรารู้กันอยู่เช่น บ้านประเทศคุณนี่มีรถหรือเปล่าหรือเอาง่ายๆเลยประเทศไทยไทยแลนด์ก็ไม่รู้เขาก็จะไปโยงกับไต้หวัน เออคือไต้หวันนะ มากมาย นะครับ อันนั้นก็อันนั้นก็ไม่ถือเป็นเขาไม่รู้นะแต่ว่าที่บูลลี่หรือที่ใช้ violence ก็มีเช่นเวลาผมตีปิงปองเนี่ยนะครับกับเพื่อนฝรั่งด้วยกันในวิชาพละวิชาพละก็ใช้ใช้ศัพท์ง่ายๆว่าเป็นวิชาพละเราเรียกวิชา พี อี นะครับตัว P แล้วก็ตัว E เอ่อมาจากเอ่อ physical education เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยนะครับ เอ่อตีปิงปองกันอยู่กับเพื่อนอาจารย์ก็คุณครูก็จะจับคู่นะครับมั่วๆแหละนะครับ random random แปลว่าสุ่ม อ่าผมก็ไปตีกับชื่ออะไรจำไม่ได้แต่สูงสักประมาณสูงกว่าผมผมร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนี้ก็ประมาณน่าจะสองเมตรได้ แต่ตีไปเนี่ยมันมันไม่เหมือนจะตีเล่นกันแล้วมันเริ่มแบบแกล้งนะคือเขาตีออกให้เราไปเก็บลูกว่างั้นเถอะทุกครั้งที่ผมเสิร์ฟไปก็ตีออกซ้ายออกขวาไม่ลงโต๊ะ นะ มันทำให้ผมโมโหเออส่วนเขาก็หัวเราะนะ เออ เราเริ่ม angry angry ก็คือโกรธนะครับส่วนเขาก็ สนุกสนานไปนะครับ amuse นะ ก็เห็นเราเป็นตัวตลกผมก็เลยจัดการไม่ไม่ดีนะอันนี้ไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะแต่ว่าตอนนั้นเราเป็นวัยรุ่นเนาะ ผมก็เลยจัดการขว้าง ลูกปิงปองใส่ไปแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่หรอกนะเขาก็ขว้างอะให้เราโมโหแบบให้รู้ว่าเราโมโหแล้วแต่มันไม่ได้ปาโดนตัวหรอกนะครับแล้วก็ขว้างคืนไปว่าไม่เล่นแล้ว ปรากฏว่ามัน มันก็เริ่มแบบด้วยความที่เขาจะแกล้งเราอยู่แล้วเนาะแต่คนนี้ก็โมโหนะครับแล้วก็จัดการที่ จับคอเสื้อผมเนี่ยนะครับ up against the wall เลยนะก็คือชนกับข้างฝากำแพงไปเลยนะ สูงมากเหมือนจะบีบคอแล้วด้วยซ้ำนะ ก็ คุณครูก็มาห้ามทันนะเออ ก็ สุดท้ายนะครับก็ มี เราก็ต้องเข้าห้องปกครอง ห้องปกครองก็ไม่มีหรอกนะครับเราก็จะไปเจอกับ principals นะครับ principal ก็คือหมายถึงผอ.โรงเรียนเนี่ยนะครับเขาก็จะเอออยู่นู่นนั่นนี่เขาเคลียร์ จากนั้นเราก็โดน detention นะครับคำว่า detention ก็คือโดนกักบริเวณนะครับหรือเราใช้ grounded ก็ได้นะครับ ก็โดนกันไปนะผมเนี่ยโทษน้อยเพราะว่าไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องแต่ต้องโดนทั้งคู่นะครับเพราะความรุนแรงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องในต่างประเทศที่ยอมรับกันไม่ได้ ไม่ว่าผมจะเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำก่อน นะครับหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามนะครับยังไงผมก็ต้องโดน ผมโดนหนึ่งวันนะครับส่วนคนที่เป็นตัวเริ่มเนี่ย ก็โดนสามวันนะครับ detention นี่ไม่สนุกนะครับมันมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอึดอัด นะครับ เป็นการลงโทษกักบริเวณนะครับขั้นตอนของ detention เนี่ย มันมันของฝรั่งของโรงเรียนมัธยมของเขาเนี่ยมันมีอะไรซับซ้อนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า มันทำให้เราไม่อยากจะทำผิด เลยนะครับเพราะว่ามัน มันทั้งน่าเบื่อมันทั้งอึดอัดมันทั้งมันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่ไม่อยากจะกลับเข้าไปนะครับก็ถ้าพูดคร่าวๆก็คือเขาเอาจะเราเราต้องไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับแต่เขาเอาเราแยกไปอยู่อีกโซนหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันไม่สนุกเลยนะเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับที่ ผมมีโอกาสแล้วผมจะกลับมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดในส่วนของ detention น่าสนใจมากนะครับ และ ต้องติดตาม วันนี้ สมควรแก่เวลาแล้วครับหมดเวลาของผมแล้ว เดี๋ยวไว้ต่อคราวหน้านะครับขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ